ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชม YouTube ช่องเรื่องของยายนะคะ หลังจากหลายคลิปเราไปดูตลาดนัดที่ขายสินค้าบริเวณริมแม่น้ำโขงวันนี้เรามาเบิ่งของป่ากันค่ะ วันนี้ยายพามาชม ตลาดประชารัฐบ้านห้วยเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู มาชมตลาดของป่ากันนะคะเพิ่นเอิ้นว่าตลาดประชารัฐเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เป็นหลังเป็นหลังเลย เป็นโซนอ๋อเป็นอาคาร 4อาคาร3เขาจะไปเป็นอาคารนะคะว่าเพิ่นมีอย่างแน่ใหญ่นะคะเป็นตลาดที่ใหญ่ ตลาดประชารัฐนะคะ นี่หน่อไม้
ปลา
ป้าคือหน่องามแท้5 บาท
จะไปขาย
กิโลละบอกค่ะนี่ กิโลละ5 บาท
จ้า
โอ้ โอ้4 โล 100โอ้ โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปเบิ้งเป็น อาคารเนาะ อาคารอันนี้เป็นตลาดของป่า ตลาดของป่าบ้านห้วยเดื่อ หนองบัวลำภูอันนี้น่าจะเป็น อาหารการกินอ๋อมีกล้วยด้วย กล้วยฉาบ กล้วยถุงเท่าไหร่คะนี่
50ค่ะ
อ๋อ50 บาท มีแต่แบบหวานบ่จ้า
ไม่หวานจ้ะ
ไม่หวานใช่ไหมคะอ๋อ ทำเอง ซื้อหน่อย
ค่ะ
เอาตัวที่ไม่หวานนะคะ50 บาทอันนี้เพิ่นแบ่งอาคารจังไหนจ้า
อันนี้อาคารหนึ่งค่ะ
ได้แยก
อาคาร
ได้แยกประเภทสินค้าไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เฮามาจับจองสิบอกคะ
จ้าแต่ก่อนเพิ่นแยกอยู่ค่ะ
อืม
เรา มันมีแต่แนวเดียวกันมั้ง
นี่ค่ะคืองามแท้
ขอบคุณนะคะ
แม่ค้าสวย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ข้าวกันอะไรเนาะข้าวเที่ยงพอดีอุ้ยชามแกงหน่อไม้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆนะคะข้างนี้ก็จะเป็น ปลากด กิโลละ200 บาท ปลายอนอันนี้ปลาจากไหนลูก อ๋อปลาแม่น้ำแถวบ้านเรา เดินดูนะคะ นี่เนื้อ อ๋อหมูป่าแท้ ชุดละ150 บาท ตลาด ป่าห้วยเดื่อ ปลาทูมัน เข่งละ100เพิ่งเคยเห็น ปลาสลิด อ๋อป่าจริงๆด้วยเนาะอันนี้หมูป่า
ป่าค่ะปลาสลิดค่ะปลาโหลดค่ะ
โอ้ปลาโหลด มีสำเร็จด้วยปลาจ่อม อ๋อ ปลาจ่อม โซนนี้จะเป็น โอ้ หมูป่านี่จากป่าหรือว่าเลี้ยงเอาค่ะ ขอโทษ โอ้ เพิ่นเลี้ยงเนาะ เป็นชุดเลยดีๆ โอ้ ปลาบึก ปลาตัวใหญ่แท้ปลาบึก ปลาบึกแต่สะออนปลานะคะ อันนี้ปลา ก็คล้ายๆตลาดปลา เอาตลาดปลา มีปลาเยอะเลย ปลานางถุงละ200 บาท 200 บาท 100 ปลาคัง อุ้ย ปลาบึกยกตัว ปลานิล อันนี้หมักหรอบ่จ้า โอ้ ยังบ่ได้เอือบ ถุงเท่าใดคะแม่ค้า อ๋อ ไม่ <laughs> ต้องได้ไปหมักเองเนาะ ปลาบึก สะออน อันนี้เป็นปลา อันนี้ปลาสลิด ปลาสลิดยังไม่หมึก ยังไม่หมัก เราเอาไปหมักเอาไหมอ่ะ อ๋อโอเค ไป ถ้างั้นก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เห็นแล้วก็สะออนอยากเบิ่งนะคะ คล้ายกัน นะคะ เดี๋ยวยายจะพายางลัดไปเป็นล็อกไปล็อกไป อันนี้หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่ง <laughs> โอ้ วันนี้น่าจะเป็นด้านหลัง ไปด้านหน้า ด้านหลัง <laughs> แสดงว่าห่างกันล็อก ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้ข้าวสากเห็ดขม หมูป่า หมูป่า แมงแคง แมงแคงปลาส้ม <laughs> อันนี้ปลาส้ม ปลาส้มลูกต่อ ต่อนึ่งสุก100 บาท อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆตลาดไทยลาว อันนี้ยังดิ้นๆอยู่เลยค่ะ ตัวเป็นๆเลย ขีดละ100 ขีดละ100 กิโลละ1,000 บาท นี่ก็เห็ดละโงกค่ะ เห็ดตะไคร้เห็ดละโงก อันนี้ปลารส ปลารสแห้ง เยอะ ของหลาย นี่ก็ผักบ้านเฮานะคะ หน่อไม้
10 บาทจ้าหอมปลูกได้ได้แม่
ถุงละ10 บาท
แม่นค่ะ
อู้ป้า โอเค มะละกอมะนาวถุงละ20 บาท ตะไคร้ ซื้อตะไคร้แน่จ้า ตะไคร้ คือได้หลายถึง10 บาท
จ้า10 บาท
<laughs> ได้เยอะเลย มาขายซุมือบ่คะ
ซุมื้อค่ะ
อ๋ออยู่ใน หนองบัวอยู่ในอำเภอเมืองนี่
มันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ
พรุ่งนี้เพิ่นจะมาตรวจบ่คะได้ยินเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่
อ๋อเพิ่นจะมาเยี่ยมตลาด ประมาณ บ่ายๆพุ่นล่ะค่ะ
ค่ะ
อันราชการคือว่าล่ะ
<laughs>
บ่ค่อยมาเช้า
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มีปลาย่าง ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ อันนี้หอย ถุงละ50 บาท แล้วกล้วย หวีละ190กล้วยหอมทองอันนี้ เดินต่อ มันแก้ว มันแก้วมันเผา มันเผามันแก้วบ้านเฮาอันนี้ก็กล้วยปิ้งไข่ปิ้ง กิโลละ3 โล3 โล 50ของปลูกเองตินาง โอ้มาจากอุดร มีเห็ดด้วย เห็ดถุง โอ้ ถุงละ80 บาทเห็ด เอาไปนึ่ง อินทผลัม นี่จะหลากหลายนะคะตลาดนี้หลากหลายมีผลไม้มีของปลามีปลามี แป้งเอาแป้งข้าวปุ้นจี หน่อไม้บงหวาน ผักกระเฉดผักบุ้ง เกาลัดเอาเกาลัด เกาลัดแบบนี้ก็มี <laughs> มันแตกออกมาเราเอาไปเฮ็ดเอาเม็ดมันไปคั่วป่ะคะคุณยายอ๋อมีอันที่คั่วไหมคะ มีอันที่คั่วบ่คะบ่
มาสวนเขาก็มา
หน่อไม้ก็จะเป็นงาม
เขาก็ขึ้นมาใหม่ๆ
ว้าคักแท้บ่ได้อยู่บ้านนี่แหม <laughs> โอ้ เป็นแต่มาซื้อตัวนี้เนาะ โอ้ได้ยินแต่ชื่อค่ะ ได้ยินแต่ชื่อก็เลยมาดูลองดูแต่ก็ ดูแบบของหลายสินค้าหลายนะคะ ของป่าของธรรมชาติ บักเขือ ปลาย่าง อันนี้ปู อีปูอีปู โอ้อันนี้ก็แป้งข้าวปุ้นจี หนังเค็มเดี๋ยวนี้ สำเร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน ข้าวเม่า ข้าวเม่า เป็นถุงนี่ถุงเท่าไหร่จ้า
200จ้า
อ๋อ มันกิโลละ200ติ
จ้า
ถุงละ200 บาท ข้าวเม่า จริงก็เป็นแต่ซื้ออยู่เด้ เอาไปเฮ็ดใส่วันพระแหม เอาไปใส่อัน บุญ มันมีบุญหยังโอ้อีกโดนมันจะไปได้โดนไปไดคะเนี่ย
ไม่โดนค่ะ
ซื้อแน่สั่น ข้าวเม่าข้าวเม่าจากไสจ้าแม่ค่ะ
ต้องมาบันผือค่ะ
อ๋อบ้านผือขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้ว
เพิ่นเอามาส่ง
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อ แม่ซื้อข้าวเม่า เอาไว้ไปคุกไปวัด ทุกทานอู้กินขนุน กินหมากมี่ โอ้หน่วยใหญ่ขนุนขนุน กินหมากนี้ นี่จะเยอะ ลูกไหน ลูกไหนพุทรากระท้อนเอาลูกต่อลูกต่อ เดินต่อนะคะ อันนี้กบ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 โอ้ยตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ ปลาสลิด ปลาสลิด หอยลูกต่อ เดินต่อ ยาวเสียเลยค่ะ ยาวยาวยาว <laughs> เยอะเลย ให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ดูบรรยากาศ อันนี้มะละมะละ อ๋อ ฟักแม้วฟักแม้ว3 ถุง 100ถุงละ40 บาท เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินได้เนาะค่ะนี่
อันใดค่ะลวกก็ได้ค่ะ
ฟักแม้ว
กินกับน้ำพริกได้ค่ะ ต้มจืดได้ค่ะ
บ่ อ๋อ
แล้วแต่เราอยากทำค่ะมันจะออกรสชาติหวานๆนะคะ
เขา จะเฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดโลดแม่นบ่ <laughs> ซื้อแน่จ้าถุงหนึ่ง
ใส่ถุงให้เพิ่นแหน่
อ่ะถุงนี้ก็ได้ค่ะ
40 บาท 2 ถุง 100
ฟักแม้วจ้า เอาถุงเดียวก็พอจ้า
แซ่บตัวไปกินกับราดหน้าข้อยก็กิน
ฟักแม้ว เค ยเห็นอยู่เทิงเขาค้อภูทับเบิกอะค่ะสิหลาย แต่ว่าบ่ได้เคยเฮ็ดกิน
มันหวาน แต่ว่าถ้าลวกแฮ่งหวานเลยเดะ
แม่นบ่
ยิ่งลวกยิ่งหวานแต่ถ้าเรากินธรรมดามันจะออกรสชาติไม่หวานมาก
ลวกหรือ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราลวกมันสิหวานกรอบ
นึ่งได้บ่จ้า
ได้ค่ะได้คือกันผ่าเอา
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟักแมว ฟักแมว อันนี้ลูกต่อ 500นี่หมายถึงอยู่ถาดเลยบ่จ้า
แม่นจ้า
อ๋อ
ขีดละ100ไหมค่ะ
อ๋อค่ะ ต่อหลุม ต่อหลุม เดินก่อนเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ให้เพิ่นย่างไปก่อน คนมาซื้อของก็มีเรื่อยๆนะคะ มีเยอะทราบว่าจะมีผู้ตรวจราชการของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นมาตรวจนะคะ เพิ่นก็เลยเตรียมความพร้อมแต่ว่าตลาดก็เป็นตาอยู่นะคะ มีสินค้าเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวยายเดินไปเร็วๆไปเลยแล้วกันนะคะ ก็สินค้าก็จะคล้ายๆกัน แล้วแต่ว่าเราสิเลือกเจ้าใดนะคะ ราคาก็เหมือนๆกัน ปลาส้ม ผลไม้นะคะ ทองดี 100 บาท 150 ทับทิมสยามป้าไปแต่แซ่บ ส้มโอแกะเรียบร้อย เดินต่อค่ะ ส้ม โอ้ ปลาแดกหรือปลาส้มนี่
ปลาแดก
โอ้ ปลาแดกปลานี่นะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาปิ้งแซ่บใช่เนาะค่ะ ถุงใหญ่ เดินต่อค่ะ มะกรูด มะกรูด กล้วย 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 50 บาท เห็ดปวก 100 บาท ถาดละ 100 บาท เห็ดปวก เอายังออกอยู่เนาะ เห็ดปวก ค่ะ เดินต่อ
ถงไปเมียอยู่หันข้างถูกเต็มเลยแว่นคือถง
หลังที่เป็นหลังนะคะ เป็นหลัง อุ้ย <laughs> หนอน หนอน หนอนมะพร้าว หนอนมะพร้าว อันนี้ก็กล้วย กล้วยรวม ไม่หวาน เดินไป เดินไป ให้ยายให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ หลาย กี่หลัง เดินไปอ่ะ โอ้ ป้า น้องวัว ป้า หลายแท้ค่ะ น้องวัว น้องควาย ออกแท้ 100% สะออนเนาะค่ะเนาะ หลายค่ะ น้องวัว ปลาไหล อู้หู อู้ ฮะ โอ้ อันมีครัวเรียบร้อย 350 กิโลละ ทั้งปลาไหลและกบ กบ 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 นี่ของป่าหมูป่า ดูค่ะ หน่อไม้เห็ดฟาง เพิ่นมีกี่หลังอะ มีกี่อาคาร เยอะเนาะ จิปูม จิปูมจิปูม โอ้ เดินเข้าไปดูก่อนนะ แต่กบนี่ตัวใหญ่มากเลยอะ กบมีตัวใหญ่ๆคั่วไว้เรียบร้อย จิปูม <laughs> จิปูมจีรีดบักหอย เอาอันนี้ก็หอยนะตัวนี้ โอ้ โอ้แถวบ้านเหลือแต่หอยเชอรี่ไหมคะอันนี้หอยนะตัวนี้ หอยปัง เก็บมาจากห้วยบ่จ้าอ๋อขอบคุณค่ะหลายแท้ หอยโข่งหอยนาของป่าอีหลีค่ะอยู่นี่นะพุทธเห็ดก็เป็นเห็ดแท้ โอ้นี่อัดไว้ ล้างแล้ว แมงแคงเล็กแมงแคงใหญ่ รถด่วน โอ้อันนี้สมุนไพรสมุนไพรรักษาโรคผลไม้ เดินไปเรื่อยๆค่ะหมูป่าเยอะนะคะหมูป่าเยอะ หมูป่าหลายน้องวัวน้องควายก็หลาย ตะสะอ่อน น้องวัวน้องควายเยอะมาก อันนี้ กล้วยกล้วยกล้วย กล้วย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 ฉาบกล้วยฉาบ กล้วยหวานหวาน ปลาแห้งเดินต่อ หลายหลายอีหลีค่ะขึ้นชื่อเป็นแหล่งที่ขึ้นชื่อคนมาซื้อก็เยอะนะคะของขายก็หลาย พ่อค้าแม่ค้าก็ หลายนี่เห็ด โอ้เห็ดเผาะหนัง เอาหนึ่งแล้วเขาช่องฟีดไว้ตีจ้า น้องวัวน้องควายลูกต่อใหญ่ ด้วงมะพร้าว ให้ดูด้วงมะพร้าว <laughs> ยังดิ้นอยู่เลย ตึ๊บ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  ด้วงมะพร้าว ไปเรื่อยๆนะคะเบิ่งบรรยากาศค่ะ น้องวัวน้องควายหมูป่าของป่าอีหลีค่ะตลาดเลยนะมีแต่ของป่า ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งมาเบิ่งมาซื้อได้นะคะ
เขาแถมเรามา
นี่ถั่วปลาแห้ง
เออของแถมเนี่ยลูกน้องเราหอยต้องตอนต้องตอนอยู่หมดเช้า
แม่เป้งแม่เป้งสดสุกแล้วบ่คะนี่
ข่อยว่าต้องไปแถมยายหน่อยมาทางแม่อีหลี
สุกแล้วเนาะ สุกแล้วถาดละ
มือรุ่นเขาแถมมาไม่ข่อยเด้อข่อยสิลากเอา
100 บาทถาดละ100 บาทแมงดา
เออ
เห็ดเพาะ แมงดาตัวละ30 บาท 10 บาท โอ้เยอะ หลายเนาะหามาขายนะคะ หมากเม่า มะเม่า มะดัน เปรี้ยวมะดันเปรี้ยว เอาเห็ดปวกคือสีนี่เนาะเห็ดปวก เห็ดปวกทำไมสีไม่เหมือนกัน เห็ดอันนี้คือเห็ดนะคะ อันนี้ก็ตอลูกตอ โอ้อีกไก่เติบ กะยาศาสตร์น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยน้ำอ้อย จานละร้อยโอ้ ยังมีเห็ดละโงกอยู่ เห็ดตะไคร้เห็ดละโงก อันนี้ก็จะเป็นผัก พาย กุ้งสดสด หอยแครงผสมกัน น้องวัว กบคล้ายๆกันนะคะสำหรับสินค้าที่อยู่ตลาด บ้านห้วยเดื่อตรงนี้จะคล้ายๆกันจะวางคล้ายๆกัน อันนี้กล้วย อันนี้กล้วยหนึ่งบาทจ้า ซื้อหน่อยค่ะอะไรจากบาทจ้า
20 บาทจ้า
โอ้เอาทางไหนก็ได้ เนี่ยค่ะ
เอาไหนบ้างคะ
เอากระบักอื้อดีกว่าค่ะ20 บาท เอาไว้กิน เพิ่นมีจากอาคารนะคะอยู่นี่8เนาะอันนี้อาคารไหนแล้วน้อย คุณป้าอยู่อาคารใดคะนี่ อาคารใดคะ
อ๋อมี10 อาคารค่ะป้าอยู่อาคาร
อ๋อป้าอยู่อาคาร8ขอบคุณค่ะ อาคาร8แล้ว เดินไปก่อนแล้วก็ ตรงนั้นน่าจะเยอะ เดี๋ยวเดินอาคาร8 <laughs> เจอตัวต่อบินอยู่ก็มีนะคะ โอ้ มัน ให้ดูบรรยากาศ คล้ายๆกันนะคะสำหรับสินค้าของแต่ละอาคารเพิ่นมีทั้งหมด10 อาคารนะคะอันนี้อาคารที่8หอยนากิโลละ100 บาท โอ้ค่ะ นี่สดๆ เป็น ของป่านะคะเป็นของป่าแถวบ้านเขาเลยล่ะแถว อำเภอเมืองหนองบัวลำภูตลาดประชารัฐบ้านห้วยเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู อันนี้เป็นกล้วยฉาบ มี10 หลัง มี10 หลัง นี่ก็หลังที่8ต่อไปก็เป็นอาคารที่8ต่อไปก็เป็นอาคารที่9อู้หน่อไม้ แถวนี้มันภูหลายนะคะภูหลายหน่อไม้ไร่อันนี้หน่อไม้ไร่อยู่บนภู นะคะมาแต่ทั้งคู่นะคะ โอ้สะอ่อน นี่ก็หน่อไม้ไร่ โอ้สีโอ้งามเถอะเนาะค่ะมาแต่ทั้งผู้ตีนี่ โอ้สะอ่อน สวยงาม เดินอีกอันนี้หลังที่9หลังที่9ให้ได้ให้ชมบรรยากาศกับพ่อนะคะหลังที่9ไข่เป็ด ไข่เป็ดมีทั้งของป่าของบ้านนะคะเขียดน้อย อันนี้ของป่าหมูป่าหมูป่าเพื่อนก็จะทำเป็นชุดๆไว้เลยนะคะชุดผัดเผ็ดเป็นชุดๆไว้อันนี้หอยนากิโลละ120 บาทนะคะหอยนา อุ้ย มันเพิ่ม มันนางเพิ่ม มันเพิ่ม บ้านเฮาอันนี้100 บาทนะคะ หน่อไม้จะเยอะ อันนี้ก็เป็นผัก ถั่วพู ดอกชมจันทร์ ของป้าค่ะ โอ้มะขามป้อม มะขามป้อม50 บาทมะขามป้อมยักษ์ พุทราจีนอะโวคาโดน้อยนา เพิ่นจะมีราคาติดบอกไว้อยู่ค่ะ เป็นแต่ไม้ยางอยู่ค่ะอยู่นี่ก็ได้สินค้าหลายนะคะ ทีนี้อาคารสุดท้าย อาคารที่10อาคารสุดท้ายค่ะ แมงดาตัวผู้ ตัวผู้จะกลิ่นหอม ตัวเมียจะบ่ค่อยมีกลิ่นนะคะ อันนี้ปลาย่างปลาแห้ง หน่อไม้นะคะ เอาหมากพี่พวน หมากพี่พวน หวานหรือเปรี้ยวคะเนี่ย <laughs> หมากพี่พวนเปรี้ยว มะละกอ มะละกออันนี้สุกหรือเฮิมจ้า หนูซื้อแน่ หนูซื้อแน่จ้า เอาเลยค่ะเดี๋ยวยื่นให้ เป็นแต่ พอดีกินละค่ะมากแข็งๆ มะละกอ20 บาทเดี๋ยวอาคารสุดท้ายแล้วเนาะ10อาคาร ดีๆเนาะมีหม่องให้ขายของเนาะคุณยายเนาะ โอ้มีพร้อมตำด้วย มะละกอพร้อมตำเครื่องปรุงครบ คักแท้100 บาทลูกต่อ หอยเดือ หอยเดือ ถุงละ200โอ้อันนี้เดือใหญ่ อ๋อหอยหอมกับหอยเดือ หลายนะคะ พาเดินชมสินค้าป่า เห็ดดินจานละ50 บาทค่ะ เห็ดเพาะก็มี ปลาเนื้ออ่อน80 บาท อันนี้ไข่ อาคารสุดท้ายค่ะ อาคารที่10อาคารสุดท้าย สิพาไปเบิงเดี๋ยวยายพาเบิงหน่อไม้หน่อไม้ปะตรงนั้นหน่อไม้กับหวายป้า ดงหน่อไม้เอาเบิงเด้อค่ะผู้ใดอยากได้หน่อไม้เอาเมื่อแกง หวายพร้อมนะคะ อยู่ตรง ตลาดประชารัฐบ้านห้วยเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู โอ้ป้าหน่อไม้ตินี่ ป้า หน่ออย่างนี้คุณยายเอิ้นว่าหน่อไม้อย่างนี้ โอ้ ป้า สะอ่อนผู้ใดอยากซื้อมาซื้ออยู่นี่เด้อจะแม่นหลาย
แม่นอยู่มาซื้อรถ
เนาะ
อยู่ไกลไปแล้วก็มาเอาเด้อขายถือไป
แม่นอีหลีหนูก็บ่เคยเห็นพร้อมหน่อแบบหน่อไม้ไร่ก็งามแท้ หน่อไม้ไร่ขายจังใดก็จ้า
20 บาทจ้า
โอ้5 โล 100พุ่น สะอ่อนอันนี้คือหน่อไม้ล้วนๆนะคะ อยู่แถวนี้เนาะมาจากภูใดคะนี่
ผู้นี่แหละครับเนี่ยครับนั่นมันเนี่ยครับ
ต่อฝากผู้แถวนี่แหละค่ะ
อ๋อปลูกเอาเลยแม่นบ่คะ
ปลูกค่ะ
อ๋อเป็นธรรมชาติอ๋อเป็นหลักเอารถ <laughs> ใครอยากได้ก็ไปเอารถไปบ่ก็ยาแล้วเฮาเลี้ยงชีพเฮาเนาะ บ้านหนูอยู่ไกลไหมคะหนูมาอยู่โรงพยาบาลพร้อมหนูก็เลยเอาเมื่อบ่ได้บ่ซั่นสิเอาเมื่ออยู่ สะอ่อน น้ำสิเมื่อสิกลับมาซื้ออยู่ ค่ะ สะอ่อนแม่ค่ะมาเบิ่งพามาเบิ่งหน่อไม้ยายพามาเบิ่งหน่อไม้หลาย ค่ะ 3 ถุงร้อยป้าสะอ่อนแต่หน่อไม้ไร่นี่แหละก็เมียนงามเป็นตะแกงแซ่บแท้เนาะ อันอยู่บ้านเฮาหายากคือหยังนี่นะคะ โอ้ สะอ่อนสะอ่อน <laughs> สะอ่อนตลาดอันนี้ <laughs> ของป่าเยอะโดยเฉพาะหน่อไม้นะคะจะเยอะมาก
50 บาท
ของละ10 บาทถุง3 ถุงร้อยป้า หน่อไม้หน่อไม้เลยหน่อไม้ค่ะ อันนี้นะ หน่ออีหยังก่อนเออมัน
หัวกค่ะ
โอ้หน่อไม้ฮวกหน่อ
หัว
รวกหน่อรวกคุณน่ะงามว่าสันของเราแม่ป้า
จ้ามาใหม่ๆสด
โอ้สะอ่อนสะอ่อนโอ้สุดยอดเลย อันนี้เป็นแยกโซน แยกโซนหน่อไม้ <laughs> แยกโซนหน่อไม้ทางนี้เป็นตลาดนะคะ ทางนี้เป็นตลาดขายของป่าทั่วไป แต่มื้อนี้ก็พามาเบิงนะคะยายพามาเบิง ว่ามีอย่างแน่นะคะ เป็นตลาดก็ ก็เป็นของป่าที่มีหลายสิ่งหลายแนวหลายอย่างนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 อาคาร 10 อาคารค่ะ ตามนี้เลย คนก็สิมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ก่อนฮอดอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะคะ แต่ว่าขึ้นเป็นอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูตลาดประชารัฐบ้านห้วยเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นี่นำภาพบรรยากาศให้เบิ่งและเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากที่เฮาเบิ่งปูปลาหอยมาหลายคลิปแล้วมื้อนี้มาเบิ่งของป่า อยู่ที่หนองบัวลำภูไม่ไกลจากอุดรนะคะ ไม่ไกลจากอุดรอยู่เลยอุดรมาประมาณ40กว่ากิโลนี่แหละค่ะก็มาแวะจับจ่ายได้ราคาถูกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นสินค้าพื้นเมือง สินค้าที่หาตามบ้านๆเฮาหลายอีหลีค่ะ ค่ะนะคะโอท็อปโอท็อปเกษตรอินทรีย์ป้ายเกษตรศูนย์โอท็อปเกษตรอินทรีย์หนองบัวลำภูหนองบัวลำภูก็สำหรับคลิปนี้นะคะการนำภาพบรรยากาศของตลาดของป่า บ้านห้วยเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูมาฝากพี่น้อง YouTube ที่รับชมช่องเรื่องของยายนะคะ เดี๋ยวยายกสิไปนำ